มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน อุ๊ย ซุปตาสาวคว้าช่อดอกไม้งานแต่ง เมย์และบิ๊กลุ้นเป็นเจ้าสาวคนต่อไป เป็นบ่าวสาวป้ายแดงเต็มตัวแล้วนะคะสำหรับเมย์พิชญ์นาฏแล้วก็ไฮโซบิ๊กอัครวัฒน์ ที่วันนี้ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทั้งคู่นั้นควงแขนกันเข้าพิธีวิวาห์และมีคนบันเทิง ผู้ใหญ่ที่เคารพรักไปร่วมงานจำนวนมากเลยค่ะ แน่นอนนะคะว่าหลายคนต่างก็ลุ้นหนักมากว่าใครจะเป็นคนที่รับช่อดอกไม้จากเจ้าสาวได้ ที่จะได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเจ้าสาวคนถัดไป สาวผู้โชคดีคนนั้นก็คืออั้มพัชราภาชัยเชื้อนั่นเองนะคะ งานนี้ทำเอาคนทั้งงานเฮกันลั่นค่ะ โดยสาวอ้ำก็ได้ขึ้นเวทีไปทันทีค่ะ เอาละค่ะ งานนี้ต้องจับตารอดูว่าใครจะมาเป็นผู้โชคดีเป็นเจ้าบ่าวของแม่นะคะ ซุปตาสาวคว้าช่อดอกไม้งานแต่งเมย์และบิ๊กลุ้นเป็นเจ้าสาวคนต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ